เอ่อ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น GLOQ1 นะครับผมนำเข้าเมื่อประมาณสัก ตัวนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณสักห้าหรือหกปีนะครับอยู่ในร้านนะครับผมไม่ได้ขายนะครับก็ยังเป็นของใหม่อยู่ครับแต่สภาพมันจะดูเก่านะครับคือเก็บเป็นสต็อกไว้เฉยๆนะครับถ้าจะขายก็ขายได้ครับแต่ว่ามันเป็น basic type นะครับ ซึ่งมันก็ยังไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับจริงๆมันมีปัญหานะครับปัญหามาจากที่ว่านะครับ engineer นะครับเขามา complain นะครับในเรื่องของเอ่อ ระบบของตัว เอ ที เอส นะครับซึ่งซึ่งนะผมเอาไปติด ขายสำหรับงานราชการนะครับมันก็เลยมีประเด็นเกิดขึ้นมานะครับ อย่างแรกเลยนะครับที่ผมไปติติงเขานะครับก็คือเรื่องของสวิตช์นะครับสวิตช์ตัวนี้นะครับถ้าเราดูของ GLOQ2 นะครับมันจะมีสวิตช์เป็นสวิตช์กุญแจ จะมีความต่างอยู่นะครับซึ่ง ถามว่ากุญแจตัวนี้มันมีไว้ทำอะไรเพื่อประโยชน์อะไรจริงๆมันมีประโยชน์นะครับถ้าเรามองผิวเผินมันอาจจะไม่มีประโยชน์นะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วมันเกี่ยวข้องกับระบบที่เราจะจ่ายไฟนะครับตอนที่เราจะไปติดตั้งนะครับหรืออยู่ในช่วงระหว่างติดตั้งนะครับเราสามารถจะ isolate สวิตช์กุญแจได้นะครับโดยที่ว่าคนที่เก็บกุญแจไว้นะครับยังสามารถ isolate ตัว เอ ที เอส ได้นะครับกรณีเห็นไหมครับ กุญแจนะครับกุญแจมันหายไปนะครับมันก็ยังอยู่ manual นะครับ นะครับส่วนตัวนี้นะครับ มันเป็นสวิตช์นะครับใครมากดก็ได้นะครับสมมุติว่าเกิดทำงานกันอยู่นะครับมันเกิดข้อผิดพลาดในเรื่องของ human error ได้นะครับคือเขาอยากจะจ่ายไฟนะครับแล้วไม่ได้คุยสื่อสารกันยังดิบดีเนี่ยนะครับการที่เรา กดปิดเปิดให้มัน auto manual ได้มันมีไฟมันก็จะทำงานอัตโนมัติเลยนะครับมันก็อาจจะเกิดอันตรายต่อผู้ปฏิบัติงานได้นะครับผมถึง ไม่ได้นำเข้ารุ่นที่เป็นสวิตช์มาขายนะครับผมมีเหตุผลส่วนตัวนะครับในเรื่องของ safety นะครับ